กดแชร์พี่น้อง สัญญาณอาจจะไม่ดีเนาะ วัดร้างกลางป่า พระพุทธรูปใหญ่กลางป่า สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอามื้อนี้มาติดตาม ตามหาตัวเลขแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาครับผมเนาะ เป็นพระพุทธรูปครับผมเนาะ ที่อยู่กลางป่าครับเนาะ เป็นไงล่ะ ถอยดีกว่าบ่ ฮะ เป็นยัง สัญญาณไม่ดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม เอาพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เข้าไม่ได้ครับ หาทางเข้ากันพี่น้อง โอ้ หาทางเข้ายังไม่เจอเลย <laughs> โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามแนวทางครับผมเนาะ หรือว่าได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาสามตัวแตกครับผม เป็นพระธุดงค์ที่เพิ่นมาเอาเนาะ ขอกับพระพุทธรูปอยู่กลางป่านี่พี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ตามหาพี่น้อง จะเป็นจั่งใด ให้พี่น้องรอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับ สัญญาณเป็นไงบ้างเนาะ ครับผม รอติดตามไปพร้อมกันนะพี่น้องเด้อ ไปทางไหนจะได้ไหม เด้อ ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง โอ้ หญ้าเต็มเลยพี่น้อง เอา สวัสดี FC ทุกคนทุกคนครับผมเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับผม พาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องอยู่กลางป่าเนาะ อยู่กลางป่าครับผม เนาะ เป็นยังไง ลองติดตาม สัญญาณบ่ดีเด้อพี่น้องเนาะ กดติดตาม กดติดตาม ครับผม สวัสดี ครับผม สวัสดี FC ครับผม สวัสดี FC แฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอามื้อนี้มาตามเลขแนวทางครับผมเนาะ มาพระพุทธรูปใจกลางป่าเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้ามาสร้างไว้กลางป่าเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้ามาสร้างไว้ ได้ยินข่าวว่ามีโชคมีหมานนี่ละพี่น้อง ได้โชคได้หมาน เดินทางมาตามหาพี่น้องเนาะ เดินทางมาตามหาพี่น้องเนาะ มารอติดตามรับชมรับฟัง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 13 นะ
13
อ๋อ 12 องค์เล็ก อ้อมรอบอยู่ดีพี่น้องเนาะ 13 กับองค์ใหญ่พี่น้อง โอ้ เอามาขอพรขอบารมีนำกันพี่น้องเนาะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมานั่งได้โชคได้หมานอยู่นี่ละพี่น้องเนาะ แอดมินก็เลยตามหาให้ฝาก FC เนาะ มื้อนี้ก็สิมาพาพ่อแม่พี่น้อง